ยาง
สบายดีพี่น้อง
เอ้าอีได้เสียเปิดประตูเหล่านี่ได้จ้ะ
<laughs>
สิปะหาขอผู้อยู่มีอยู่แล้วแก่คุณหากบ่มีผู้
เก่งนะครับพวก
บ่มีผู้ ปูนกะจัก
สบายดีพี่น้อง
ปูนกะจักมีบ่มี หาบ่ก่อนเจ้าว่าแข็งไปน่ะ
ของ
พูดมา
หาเบิ่งดูมาแบ่งกัน
น้องมาหาเอื้อยเอื้อยไปยังว่ามาหาผู้อยู่
ของ ได้ยินเพิ่นเว้ากันอยู่เมื่อคืนนี่ว่าอีตื่นแต่เช้าไปพูน้ำยาลองให้แม่เด้อว่ะ ของบ่ได้เคี้ยวสิเคี้ยวจั่งใดแม่เฒ่าเคี้ยวยามใดปากเว้อบังเซิงบังเซิง
อืม
สำพีใหม่ๆกับสำพีกระซื้อกับปานสิยาละยาเด้อมันกัดปากเพิ่น หากกะลักเคี้ยวอยู่ตลอด ผ่ะ
โอ้เบิ่งเอาน้ำใส่ก่อน
อันน้ำหอนใส่บ่
พูนกันจนแห
ใครว่าพูดมันแข็งอยู่
สบายดีพี่น้อง แม่เทนมาหากันนึกกระถึกพี่น้องเอ้ยมื้อนี้เป็นมื้อสามค่ำเปิดประตูเล้า
ออกใหม่สามคำเนาะเดือนสาม
คูณ มีอยู่หัก
มือเปิดประตูเล่า มือสั้นวันดีไปเถอะ
อืม
มือขึ้นมือผู้มือกินบ่บกมือจกบ่ลงบ่
มือ เออมือกบบ่มีปากนาคบ่มีหูขี่มื้อนี้ น่ะปูนกับแข้งก็ดีกระดา เสียง เสียง
เพียงงัวมาจะเตะบ่ได้เพียงเปิด
แต่แต่ยังมาเฮาสิตายบ่แล้วกันเป็นแนวนี้ เจ้ากัน มีแต่ผู้มีแต่น่ะก็เอาแต่แต่งเอาแต่อันนั้นให้ผู้ก็เอาปูนลวดเอานี่ใช่บักอีน้อยลูกนะแม่ปลุกมันนะแม่แม่มันไปเอาผู้น่ะ
เจ๊น้ำมันถ้ามีผู้นะเพราะว่ามันต้องมา มันเข้าบ้านเด้
อืม หันไปเอานำพ่อใหญ่พายนะ
มันบ่มี
อ้าว
ตายเบิดเถอะวะ
บ่
เพื่อนอีว่านะงามแท้ๆอีว่าเฮานี่น่ะ
ว่าใส่ เอ้า
อ้าวเพื่อนพ่อใหญ่พายคือตายข้างบักใหญ่แล้วบ่หดบ่
เว้ย บ่บ่ละวะตายเบิดน่ะนะ
แกน้ำมันซาลงนะ
อืม
เออ
อีเอ้ยอี
อี มาหาเอื้อยบ่เอื้อยสิมีบ่
บ่มีแต่ผู้นะ
อีเอ้ยลูกแม่อีไปเอาผู้น้ำยาลองไงไว้
ไปขอผู้หน่อยฮะ สามสี่ใบ
สี่หางใบเอามาโลดงามๆนะ
อืม
ให้ย่าเลือกให้เด้อ เอาจัก สิบใบว่าสิ
เว้ยสี่ห้าใบกับพ่อ
อ้ามันบ่แม่นใบละเกาะติ ใบละครึ่งเกาะบ่
อืมกะ กะมาค้ำยาก่อกันแหละ
อืม
มันจะได้ก่อ ละ ใบมันก็เย็นสวยสวย
หักทางอัน
อ่ะ
ทางอันผู้ไทยเขาเจ้าเพิ่นมีไก่โตเด้อเนาะ
เราให้ไก่โต
เหล้าไหไก่โตเด้อเนาะ
บ่ เราให้ไข่ตัวหนึ่ง
บ่เว้าทางผู้ไทยเขาเจ้าพู้น
เออ
เผ่าผู้ไทยเขาเจ้าน่ะเหล้าไหไก่โตได้
เออทำมันทำไมปังทำมันหวานพ่อนะ
เออ แล้วเขาเจ้าก็
เจ้าต้มมีอะไรไข่นะ
แล้วเขาเจ้าก็มี
ขอยยังมันไปเสือ ข้างหน้าไม่แล้วนะ
เขาเจ้าก็เฮ็ดข้าวปุ้นข้าวปาดพร้อมเลี้ยงคู่เลี้ยงคน เขตนำนกเขียนนี่เขาเจ้าก็เฮ็ดคือกันได้มีแต่ตกลงมาเขตกลางบ้านซุมเรานี่บ่ได้เฮ็ดจักปี อืมเฮาก็บ่เห็นจักเทื่อเขาเบื่อก็บ่ได้เบิ่ง
บ่ใหญ่นะไปปลาให้แตะคุณ
ไอ้หนัวเนี่ยหนัวเนี่ย ว่าพื้น
ผัดบ่จักความ
ไปเจอเหมือนห้าเกี่ยวเดือดขึ้นแน่นั่นแหละ
บัดลูกบัดขีดเทียนพอได้กินของแซ่บมามาพอ
พอพอตับเดียวบ่
อืม
มาจากว่าเพราะว่าบ่ฮู้
มันซื้อกันเหมือนกันอะไรพอ
เออ เออเอาเบิดใบลูก เออปีนแล้วก็แตะมันสิ
อืมแต่ทางปลายมันบอก
แต้มข้างมันนี่แหละเออ
แต้มซองบ่ แต้มผักเดียว
แต้มข้าง ลายก็ได้ดอกเออ กะห่อเขาโลด อ้าวมาติดโลด
หมากสามคำยาสามกอกสิบ่
บอกแล้วนี่เผื่อไอ้บูนำคนละอันบ่แม่นบ่
อืม
หมากคำยากอกบ่
มาค้ำยากอกมาค้ำยากอก
เอ อ
จะเอาไปเผื่อทางทานบ่ โอ้ย เอาโลดแต่งเอา
เจ้าอันหนึ่งเลยนะ
แต่งเอาโลด เฮานั่น เที่ยวยามได้กับปากบือ เอ้ยยา มันบ่อยากไปเที่ยวแต่ว่ากับ กับบ่มีแต่ผู้แน่เดียวมาแล้วก้าก็ยังมีอยู่ แกงคุ้นกับไปพันในต้นหนาเฮือนเจ้าหนนะไปไปปีกายปีซื่น
ว่าแล้วแต่พี่กายพี่ซื่น
อันนี้บอนอัน เขาอัน นายนางอัน เจดำแบบพันเมื่อไหร่แม่จะเกี่ยวอะเด้ มันแดงอะเด้ ใช่เลย
หายนี่
เออค่ะ
อืม
นี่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 
คันมีเผือกเอาเผือกบ่มีเผือกเอาแต่มันเห็นบอกข่อยเขียนให้นางซีไปไปหาซื้อให้เด้ ถ้าพอเรารีบซื้อให้
ห่อพิษ
ห่อก็บ่เป็น แบบว่าทั้งผู้ออกค้าเพลินเพลิน
คูณใส่ผูกใจละมาก
ไก่กุ้มนะคือไข่
เออ เลี้ยงไก่กุ้มเลี้ยงให้หัวเปื่อยอีจ้ำไก่ไก่แล้วแล้วก็จ้ำ น้ำตาล
มีกันหานะบ่
บ่มีแต่ผ้าสีนั่นแหละ ดอกไม้เทียนคู่อะไรใส่นะ
โอ้ยลิกไหลเด้เนาะไปยืมเลยสติ้งอันเขาจะเอามาตัดพี่น้องเหรอ ยืมเลยสติ้งสั่งเหตุงานน้ำกันอะไรมาตัดไอ้นะโคตรโพ ป้าดอกม่วงพี่น้องดกผักดกแหน่ นี่สิตัดอีบ่นี่ ไม่ใช่หางมันนะหอดซะเลยนี่
นี่แม่นหมดเลยนี่นะ
แค่แต่ว่าหักโกงหักเหงามันออกเลยแล้วจังน้ำเอาหางมันนี่ หางใหญ่มันก็ย่างค่ะโอ้ย โอ้ยอย่าไปใกล้แล้วพ่อ สมาดกกระดอแท้พี่น้อง พี่หนาในสัมพลสิดี หมักม่วงดก เป็นหมากแหละ เมื่อแน่ต้นน้อยๆนี่กะ อืมพี่น้องเอ้ยหมักม่วง ผู้ต้นขางซะเฮาทางหนักกับพี่น้องเอ้ยผู้ มันดกพี่น้อง น้ำก็สงบสุขแท้เนาะจนบ่มีบ่อนให้ตีงเลยพี่น้องเอ้ย <laughs> ฮะ ดกอะไรรอเนาะ พี่หนาพ้นสิดีบ่พ่อ ดอกม่วงพี่น้องเอ้ยอู้ยปีนี้คันมันจับเนาะพี่น้องสามสิกิน สามสิกินแจ่วสมสามสิกินหมักม่วงปุ่มสุก นะพี่น้อง สิได้ย้ายออกเบิดแล้วพี่น้องเอ้ยเหล้านี่กะ นับตั้งแต่เหล้าคอกงัว เหล้านี่พ่อใหญ่พามว่า คอกไก่ก็สิแล้วนี้คือกันค่ะมันเจาะ คอกงัวน่ะซะลงให้หน้าพี่น้องส่วนเหล้าน่ะสิยับมาทางพี่
น้อยร้อยละร่อนร่อนขึ้น
หากระเจ้าตูดมาพี่พี่น้องพี่ตูดมาขางพี่ เหล้าเขานี่ ตูดมาขางน้องอยู่พ่อ
ตู้ดอกมันก็มากเยอะ เราตู้บ่ได้
ก็ได้ฮะแหละ หาคนที่หลายๆคนก็ตูดเอา เก็บกวาดเดินพี่น้องเวลามันกระจ้อเข้ามาแน่เลยเนาะ ทางก็สิบ่มีเวลาเฮ็ดพี่น้องบ่ใจก็ไปทำงาน กระเทิบอันนี้ก็สิได้ม้างนี่ม้างออกกระเทิบอันนี้ก็ม้างเพราะคันขุดหลุมเสาแล้วมันเอางัวเข้าบ่ได้ยังงัวล้ม งัวก็ต้องอยู่หลุม คอกไก่นี่ก็ สิย้ายค่ะสิย้ายไปทางใดวะ บางทีอาจสิบ่ได้ย้ายคอกไก่ก็ยังบ่ทันย้าย บัดแล้วผู้ใดจังย้ายมีแต่ตัวที่จำเป็นก็แหละพี่น้องเหล้าแหละ เหล้าเหล้ากับคอกงัว เอายับมาไว้ทางนี้ เอาเหล้ายับมาไว้ทางนี้ก็พอดีงามพี่น้องเอ้ยบัดนี้เหล้าอยู่หัน เหล้าอยู่วางหันบัดก็เป็นหน้าบ้านอยู่นี่ก็พอดีกว้างงามพี่น้อง พอดีพอดีดินล้มเมื่อนหลังหนึ่งนั่นนี่ น้องเฮานี่ก็พอดีได้วิวพี่น้องเอ้ยเฮือนข้างหนอง พอดีงาม เพราะว่าเสามันก็ มันก็สิตกอยู่พุ่นล่ะบ่เอาชิดๆข้างกันนะพุ่นแหละพี่น้อง มันก็สิมาก็สิตกวางนี้นี่ คอกไก่ก็สิบ่ทันได้ย้ายดอกพี่น้อง มีแต่สิย้ายแต่เหล้ากับคอกงัวนี่แหละ ยับออก บ่ได้เอาไก่หน้าทางไปแล้วดอกพี่น้อง เสาก็สิเริ่มตั้งอยู่วางพี่แหละ นะ บ่เอาไก่ทางปานใด ให้มันมีหน้าบ้านคือจั่งซี้แหล้วนี่พี่น้องอันนี้สิให้เป็นหน้าบ้านพี่น้องเอ้ย ไปตัดหยังอีกเลยเนาะทางน่ะ กกลำไยนี่ก็ไว้เฮ็ดโฮมหน้าบ้านพี่น้อง เอายับลงวิดกกลำไยลงไปพี่แหล้ว ตื่นมายามมื้อเช้าเบาใจก็เก็บกวาดไปนำเนาะพี่น้อง สวยมาแบบไปเฮ็ดงาน ยามมื้อเช้าก็เก็บเมี้ยนไปนำ เป็นหยังคือเสียงนั่นน่ะ บอกเด้อยืมเขามาผตายซ้ำนะ ให้มันสอดบ่ นี่สิได้เฮ็ดหลายอย่างอยู่พี่น้องเอ้ย มันยกเสาขึ้น เอาพี่น้องเอ้ยลาคลิปส่ำนี้เลยเด้อพี่น้อง รอเบิ่งรอส้มต้นแม่ยายเงิงจำ จำจำอิหยังก็จำ เปิดประตูเหล่าพี่น้องเดือนสามใหม่สามค่ำ